ญาตคุณเอกราชนะฮะต้องไปเรื่องอื่นต่อ
<laughs> อยากดูภาพอ่ะ
ต้องไปดูเรื่องของคุณ
ไปเลยไปเชิญตามสบาย
<laughs> อยากดูรูป
แสดงความยินดีกับเจนสุดาหน่อย
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่ายินดีด้วยนะคะ ประกาศแต่งงานแล้วค่ะ กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจนะคะ คุณพอสิริสันต์ค่ะ เรียกว่าโรแมนติกมากๆค่ะ เขาคุกเข่าขอแต่งงานที่เกาะกลางทะเลสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็คบกันมากว่า 3 ปีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะอยู่ในขั้นตอนของการดูฤกษ์แต่งงานนะคะ วางแผนเอาไว้ค่ะว่าจะจัดงานไม่ให้เกินเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ ซึ่งนี้มีการเล่าภาพบรรยากาศการขอแต่งงานด้วยค่ะ
อ่ะ
ก็คือตอนที่เขาคุกเข่าลงไปขอแต่งงานเนี่ยเจนก็ไม่รู้ คือไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรเพราะเหมือนมันแบบมันเบลอมันแบบอึ้งไปเลยอะไรเงี้ยแต่คือรู้ว่ามันเป็นอาการขอแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอบตกลงไป ถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าใช่แล้วดี ในสายตาของเราอะไรเงี้ยเราก็จะพร้อมที่จะอยู่กับคนคนนั้นไปตลอดชีวิต แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ารอโอกาสนี้มาทั้งชีวิต ยังไม่มีฤกษ์ที่แบบแน่นอนนะคะ แต่น่าจะเป็นช่วงต้นปีอะค่ะมกราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนมั่นคง แล้วเขาก็เป็นคนที่มีความคิดที่ดีก็เป็นคนที่ รักครอบครัว เจนอยากจะขอบคุณเขามากกว่าที่เขาสัญญาว่าจะดูแลเราไปตลอด
โอ้ยินดีด้วยค่ะ
นั่นแหละฮะยินดีด้วยจริงๆนะฮะ
ยินดีด้วยนะคะ
เป็นคู่ที่เหมาะกันมากๆคือเขาไลฟ์สไตล์เหมือนกันมากค่ะ
ใช่อ่ะยินดีด้วยจริงๆนะฮะ
ค่ะ